สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับนะก็ มาเจอกันอีกนะอีกคลิปหนึ่งนะ ที่ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V3 นะครับนะ ก็ได้ว่าไม่มีคนมา ก็เลยได้ มาถ่าย คลิปนะ ช่อง V3 ให้ชมนะ ช่อง V3 ปกติจะไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ ที่ก็ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนะให้ FC ได้ชมนะ ช่องนี้ก็ไม่รู้จะดังได้ป่ะนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไม่ค่อยได้ทำให้คนมองเห็นอะมันก็ยากอยู่เนาะ เพราะว่าลองพิมพ์หาช่อง YouTube ตัวเองอะก็เจอแต่ช่องหลักแล้วก็ช่องรองช่อง V2 นะ V3 ไม่เห็นอะ ต่อให้เราลงคลิปไปก็เหนื่อย เพราะอย่างช่องหลักเนี่ยมาทำช่องเดียวตอนนั้นนะผมก็ตั้งใจทำนะตั้งใจทำจนมีคนมองเห็นนะ แต่อย่างคราวนี้ จะทำให้คนมองเห็นก็ยากมันต้องมีเวลาจริงๆในการทำคลิปอัพค่อยๆอัพคลิปลงเนาะ ผมก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะผมก็ต้อง อีกไม่นานเนี่ยผมก็ต้องไปทำงานแล้วนะ เพราะว่าช่องหลักนี้ก็โหเหลือเกินนะ อุตส่าห์ ผ่านเกณฑ์ผู้ติดตามดันมาเจอชั่วโมงลดอีก ผมก็ว่าไม่ไหวแล้วนะ ทำเท่าที่ทำไหว ถามว่าท้อไหมท้อครับแต่ผมไม่ถอย ผมไม่ถอยนะ ไม่ถอยแล้วก็ไม่วางช่องไม่ทิ้งช่องด้วย ปล่อยไว้งั้นแหละมันไม่ช่องของผมนี่ ถ้ามันสร้างได้ก็สร้างได้ถ้าสร้างไม่ได้ก็ทำไปงั้นแหละนะจนตัวเองแก่ตายไปนะ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะ หาเลาะต่อว่าตอนแรกว่าจะเข้าบ้าน นี่ผม ช่องที่ช่องหลักหรือช่องรองเมื่อกี้นะช่อง หาเก็บเดินเก็บขวดเล่นเอาไว้ไปขายนะ มีสองอย่างอ่ะถ้าไม่ขายยามตัวเองทุกข์ยากก็น่าจะขาย ตอนที่ไปงานไอ้เนี่ยงานไอ้รถซิ่งบางแสนเนาะ ต้องดูก่อนนะ FC ก็อาจจะ ถ้าที่ผมคิดคำนวณไว้นะ เห็นแม่เขาถ้าจะจำไม่ผิดแม่เขาพูดว่าไงนะ มันมีแต่กะกลางคืนเหรอ ถ้าจำไม่ผิดแม่เขาบอกเข้าตอนไหนวะ ก็ 2 ทุ่มออก 8 โมงเช้าหรือเปล่า 8 โมงสายๆอ่ะ มาไม่รู้ต้องไปถามแกใหม่เพราะผมได้ยินมาคร่าวๆประมาณนี้นะไม่รู้ได้ยินผิดหรือเปล่านะ มีแต่กะกลางคืนนะโอ้แต่กะกลางคืนสบายผมอ่ะ ถ้า ได้เดือนก็หมื่นน้อยๆนะ ไปทำก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็จะรอดูว่าวันสงกรานต์เนี่ย จะมีเพื่อนฝั่งไหนฝ่ายไหนต้อนรับผมมั่งมีใครชวนผมไปเล่นน้ำมั่งนะอยากรู้เหมือนกันถ้าผมไปเป็นยามแล้วเนี่ยนะ อยากรู้คนไหนจะทักเฟซมาไหม ถ้าไม่ทักผมก็ไม่ไปผมก็ทำงานของผมอ่ะ แต่ว่าถ้ามีคนทักมาชวนไปเล่นน้ำไปอ่ะไปเลย ต่อให้ไม่สนุกก็ช่าง เพราะเราอยู่กับเพื่อนลูกน้องก็เราอุ่นใจแต่ ถ้าเพื่อนลูกน้องไม่ชวนเราก็ไม่ไปเราก็ไม่น่าด้านไปแล้วนะ ก็ไปกับเพื่อน ที่เป็นช่างซ่อมมอไซค์แหละนะ ไม่แน่จะมาหาเล่นหน้าบ้านเขานะ ถ้าพูดตรงใน FC ถ้า เศรษฐกิจดีกว่านี้ ถ้ารถ New Shape เขาจะไม่โดนยึดเนี่ยผมก็ยังไม่ไปทำนะ ผมจะรอจนกว่าตัวเองจะปลงอ่ะนะปลง กับเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยนะถึงจะไปทำ แต่นี่มันสถานการณ์บังคับอ่ะแต่ถามว่าเราไม่ไปได้ไหมได้ แต่จะคิดตอนนี้ก็สายไปแล้วว่า แม่พ่อเลี้ยงเขาไปบอกหัวหน้าเขาแล้วนี่ เดี๋ยวไม่นานเขาต้องเอาใบสมัครมาให้ แล้วผมก็ต้องไปทำนะ แต่ถามว่าถ้าผมได้อยู่คู่กันกับพ่อเลี้ยงผมอ่ะผมอยู่ได้นานอยู่แล้ว FC นะ แต่ถ้า ไม่ได้อยู่กับพ่อเลี้ยงคือแบบต้องวัดดวงอ่ะว่าตัวเองจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะ แต่ตัวผมก็เคยทำงานโรงงานอยู่นะ ตรงแผนกที่ตัวเองเคยอยู่ก็ไม่มีเพื่อน ที่ไปด้วยกันสักคนเลยนะ ผมก็ทนทำเอา นะ ถามว่าที่ผมจนต้องย้ายแผนกย้ายโรงเนี่ยเพราะอะไร ก็มันเล่นพ่อเล่นแม่แล้วเขาตำหนิเราพอว่าไปอย่างนะเขาตำหนิเราว่าไปอย่างเล่นพ่อเล่นแม่เล่นโอ้ใช้เขาใช้คำพูดแบบโหดอ่ะ แล้วเราเพิ่งเป็นพนักงานใหม่ผมเพิ่งทำได้5 วันเองนะตอนนั้นอ่ะใครไปจำได้วะนะ เอาของมาวางให้ผมอ่ะให้ผมแพ็คใส่กล่องแพ็คใส่ลังอ่ะ FC ไอคนเก่าๆแม่งแค่2 ชิ้น3 ชิ้นไอคนใหม่ผมเนี่ย เอามาวางเอาวางไว้ทำ5 4 ชิ้น5 ชิ้นบางวันมี6 ชิ้นแล้วผมก็ต้องวิ่งใส่ผมใส่ไม่ทันผมก็ต้องวิ่งข้ามไป องค์น้าเขาอ่ะแล้วก็จะไปวางใส่นะโอ้โหบ้าเปล่า มือผมไม่ได้ไวขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยผมพูดตรงๆเวลามือผมไม่ได้ Free Fire มือผมก็ไม่ไวนะ บางครั้งผมก็ต้องโยนให้น้องชายเพื่อนรุ่นน้องอ่ะเล่นให้ นะ มือผมก็ไม่ไวช้าด้วยโอ้โหเอาของมาวางให้กู5-6 อย่างมากสุดนะแต่อย่างน้อยๆอ่ะ 4-5 อย่างแล้ว น้อยสุดๆเลยอ่ะมีวันหนึ่งมั้ง3 อย่าง 4 อย่างไอ้คนเก่าๆนี่2 อย่าง 3 อย่างโอ้ยเนาะ บ้าเนาะ ลูกประสาทจะกินนะ FC ที่จริงพนักงานใหม่ก็ต้องให้ทำให้วางชิ้นน้อยๆนะเอาเราไปอยู่ตรงจุดของเยอะๆเด้ พอเราทำไม่ได้ก็มาว่าเรา แต่ถามว่าไอ้ผมอ่ะไม่พลาดหรอกนะ แต่ถ้าที่พูดได้ฟังเนี่ยคือ ถ้าเราใส่ไม่ทันจริงๆ เครื่องอ่ะ มันจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วลังนั้นอ่ะ มันก็จะไปสุดใช่ไหมถ้ามันไปสุดเมื่อไหร่อ่ะมันจะแพ็คทันที นะมันจะแพ็คทันที ถ้าเราจะเอาของใส่ก็คือต้องแกะใหม่ทั้งหมดนะ เนี่ยในชีวิตในการทำงานของผมผมไม่เคยเล่าเลยนะใน ช่องหลักแล้วก็ช่อง V2 เนี่ยนะ อันนี้พูดในช่อง V3 ว่าช่อง V3 ไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้วปกติช่องหลักก็ไม่ค่อยมีคนดู แต่ไม่รู้ทำไมนะแต่อารมณ์มันได้นะในการเล่านะ ถามว่า ใครว่าผมทนไม่ทนงานผมก็ไม่สนน่ะ เพราะว่าตอนนั้นไปทำอ่ะเงินน่ะมันก็ได้ไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ผมก็ขยันทำโอทีนะ ผมจะไม่ทำโอต่อเมื่อวันเสาร์ที่เข้ากะกลางวันเนี่ย เขาบอกกันเป็นวันเสาร์แห่งชาตินะ เพราะวันเสาร์ที่เราไม่ทำเนี่ยวันอาทิตย์เราก็ได้หยุดยาวไง ยิ่งบางครั้งถ้ามาเจอวันจันทร์เข้ากลางคืนเนี่ยโอ้ยสบาย FC เอ้ยนะ แต่พอมาเจอจันทร์กะกลางวันเนี่ยโอ้ยเหนื่อยตายห่าเลย ก็หยุดได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวไงนะ <sighs> ก็มันก็ผ่านมาหลายปีนะชีวิตในการทำงานนะ เห็นตอนนั้นที่ผมทำเห็นคนในโรงงานเขาลือว่า อะไรนะโรงงานจะเจ๊งเนาะอีกประมาณ 5-6 ปีข้างหน้าตอนนั้นนะตอนนั้นที่ผมอายุไปทำตอนนั้นผมอายุเกือบ20ละ ไม่รู้แม่งเจ๊งหรือเปล่าก็เห็นแต่แม่งอยู่เป็นโรงงานหรือขายโรงให้เจ้าใหม่ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้นะ FC นะ หลังๆนี่ก็ไม่เห็น เดี๋ยวเมื่อสักประมาณ 4-5 ปีก่อนก็ยังเห็นรถโรงงานเข้ามารับคนอยู่นะแต่หลังๆนี่ไม่ค่อยเห็นละ หลังๆอ่ะก็เพิ่งมาสังเกตหลังๆกันไม่ค่อยเห็นละ รถรับพนักงานตอนแรกอ่ะพวกผมไปขอเขานะ ตอนแรกอะรถโรงงานอ่ะรถรับพนักงานอ่ะเขามารับแค่ตรงอีกหมู่บ้านหนึ่งไกลๆนู่นแหละเลยอบต.ไปอีก แล้วพวกผมก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอด ผมไปขอเขานะขอเขาแล้ว ทางเจ้าของรถเขาก็ไปเสนอต่อ หัวหน้าเขา หัวหน้าเขาไม่ยอม นะ ไม่ยอมเขาบอกแค่ตรงนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะแต่พอ พวกผมออกมาหมดแล้วเนี่ย FC รู้ไหม เขาเพิ่งขยับขยาย รู้ไหมเขารถเขามา รถเขาพัฒนาเลื่อนมาจอดตรงไหน FC รู้ไหมมาจอดตรงปากซอยบ้านผมเนี่ย แม่ตอนกูทำ ไม่ยอมมันนี้ให้พอ หลังๆโอ้โหเนาะ หัวจะปวด แต่ตอนนั้นผมก็เคยไปสมัครอยู่นะ ก็รอเขาโทรมาเรียกก็เขาก็ไม่เห็นโทรเรียกจนถึงทุกวันเนี้ยนะ ก็เลยไม่ได้ไปทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ FC ที่ตอนนั้นจะไปทำเลยคือ แฟนผมคนที่เคยเล่าให้ฟังมาในช่องหลักนะ ที่ผมจะไปทำรอบสองเพราะผมจะเก็บเงินไปแต่งงานกับเขา แต่พอสมัครงานไม่ได้ก็มันไม่ใช่หลังๆมันก็เริ่มมีปัญหากันมันก็เลยห่างกันไปนะ มารู้อีกทีนึงเขาก็แต่งงานมีลูกมีผัวไปแล้วนะก็ทำไงได้ก็ใช้ชีวิตของเขาไปเนาะ คือเลือกทางนี้ของเขาเองเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เขา น่าจะอายุประมาณเท่าไหร่วะ32มั้ง ใช่ป่าวะ น่าจะ32นะ เพราะว่าเขาอายุมากกว่าผม4ปีนะ เพราะตอนนั้นผมคุยกับเขาผมอายุ20เขาเพิ่ง24นะ เนาะ FC มันก็ <coughs> เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เป็นเรื่องสัจธรรมของมนุษย์นะ บางครั้งเจอคนไม่ใช่ก็ต้อง แยกย้ายกันไปนะ แต่อย่างผมถ้า ตอนนั้นถ้าผมไม่ปล่อยเวลามากไป มีความมุ่งมั่นมากกว่านี้นะ แล้วก็ไม่ติดอันนี้พูดตรงๆนะถ้าไม่ติดกับตรงนี้ว่าต้องคอยดูยายที่ยายกำลังล้มป่วยนะ ถ้าจะเอาแต่เขามาเป็นเมียจริงๆอ่ะผมก็คงได้เขาไปนานแล้วนะ อันนี้เราก็ห่วงยายห่วงอะไรเนาะแกสายเลี้ยงเรามาแต่เล็กนะ แล้วหลังๆทะเลาะกันก็ เอาง่าย FC ผมไม่ได้อวยตัวเองให้ผมไปหาพานที่ไหนก็ได้นะแล้วตอนนั้นนะ FC ผมก็ยังเด็กเนาะไม่ได้เด็กหรอกคือวัยอายุอ่ะมันเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะ แล้วตอนนั้นผมเพิ่ง20ไงหน้าผมก็เด็ก แล้วผมก็ชอบถ่ายรูปตัวเองให้แม่ถ่ายรูปตัวเองเท่ๆลงเฟซไง นะ คราวนี้เขาก็ชอบมาหึงว่า มีสาวมาจีบมั่งอะไรมั่งโอ้บางครั้งคุยคนในกลุ่มเขาก็หึง หาว่าเราไปจีบคนนี้อะไรก็ไม่รู้หาคนนี้มาจีบเราแม่งสารพัด FC สุดท้ายก็ต้อง เหมือนกับว่าเขาคิดไม่ได้ผมก็ต้องห่างจากเขาออกมา สุดท้ายมันไม่ใช่ FC เขาไม่คิดอย่างนั้นไงเขาคิดว่าเราห่างกับเขาแล้ว เขาก็สุดท้ายเขาก็ มีคนใหม่เนาะ ช่างเถอะนะ ผมก็เล่าให้ฟังไปงั้นแหละผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ความหรืออะไรนะ คือผมก็เล่าให้ฟังตามความเป็นจริงเนาะ แต่เริ่มก็ผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วแหละนะ เอาง่ายๆ FC ผม ลาออกจากที่ทำงานเก่าที่ผมเคยทำงานโรงงานเนี่ย มาได้ประมาณสักเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ4 เดือนหรือเปล่าคร่าวๆนะ น่าจะประมาณ4 เดือนผมก็มาเจอผู้หญิงคนนี้แหละ คือตอนนั้นที่ แล้วตอนนั้นน่ะ ด้วยความว่าเราอยากมีแฟนเราก็มึนด้วยเนาะ FC พอ add เฟซสาวปั๊บทักไปเลยขอบคุณครับ add ครับผมก็ถาม กลับเลย จีบได้ปะครับแต่บางคนก็บอกไม่ได้บางคนก็บอกมีแฟนก็ดีนะคุยกับเราตรงๆบางคนก็คุยแต่ก็เป็นไปไม่ได้ มีคนนี้แหละที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยคุยเป็นไปได้ก็เลยคุยกัน คุยกันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ มีความสุขไปเนาะก็คุยกันมาเป็นปีเหมือนกันนะ สุดท้ายมันไม่ได้ก็เลยต้อง มันไม่โอเคเนาะ ทุกอย่างมันไม่ เข้าข้างเราอะนะโชคชะตาอะไรต่างๆก็ต้องแยกย้ายกันไป ผมจำได้แต่ว่าเขาอยู่ ฝั่งไอ้ปทุมเนาะฝั่งเขตปทุมอ่ะผมรู้แต่ว่าเขาอยู่คลองแปดแค่นั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ถ่ายมา16 นาทีแล้ว FC นะไม่รวมกับคลิป ช่องหลักแล้วก็ช่อง V2 เลยนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V3 ด้วยนะครับนะก็ไปละครับสวัสดีครับ